โอเคมาชมนะครับ ตอนนี้ได้ทำการแกะบอร์ด แล้วก็ทำการวัดไฟเบื้องต้นดูคร่าวๆแล้วนะครับ อาการนะครับ อาการเนาะเครื่องติดปกติเรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อ USB เนี่ยครับมองเห็นนะครับ เครื่องมองเห็นนะ ตัวเนี้ยเป็นอาการเครื่องแรกเลยนะครับ ของการซ่อมอาการของเครื่องเขาเรียกว่า USB fail นะครับ ก็คือพอร์ต USB detect แต่ send ก็คือส่งข้อมูลแล้วข้อมูล error นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องแรกเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะซ่อม Mimaki Roland นะครับ แม้กระทั่ง Graphtec ที่เป็นรุ่น CE 5000-50 นะครับ ยังไม่เคยมีอาการนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกเนาะโอเคนะครับ ก็เจอปัญหานะครับว่าเกิดจากอะไร แล้วก็เดี๋ยวทางร้านจะซ่อมแล้วก็ลองมาสั่งตัดให้ดูนะครับ ว่าจะออกไหมจะได้ไหมนะครับ แต่เจอปัญหาแล้วนะครับว่าเกิดจาก ในส่วนของชิป control นะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นก็คือต้องลองซ่อมดูก่อนนะครับ ต้องลองเปลี่ยนดูโอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่เราเจอปัญหาเนาะโอเคครับ